Are you ready?
Are you ready?
โอเค อ่ะ คุณมิวก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับผม I'm ready.
好的，粉丝们，你们准备好了没有？如果准备好了，那 Let me count down three, two,
Two, one.
one. Welcome S Mew, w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 elcome S Mew.
Go!
คุณมิวถ่ายรูปกับตัวเองนะ
ถ่ายเรื่องกับตัวเองหรือเปล่า
เซลฟี่นะ ถ้าใคร
เซลฟี่กับตัวเอง
โอ้ ท่านแรกนะคะ ผู้โชคดีท่านแรกตอนนี้นะคะ ก็คือคุณมิวค่ะ
ผมเป็นเป็นผู้โชคดีในไทยของคุณมิวศุภศิษฏ์ครับผม
จะได้ถ่ายภาพกับคุณมิวศุภศิษฏ์ด้วย
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
พร้อมกับโปสการ์ดและลายเซ็นส่งให้ถึงบ้าน Oh my god
ขอบคุณมากเลยครับผม ตื่นเต้นมากจริงๆไม่นับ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 
<laughs> 我的天哪！我们的มิว哥是最快的อ่านะคะ
แล้วใคร ใครได้อันดับหนึ่งครับผม
เดี๋ยวจะลุ้นกันเมื่อกี้มีทีมงานเนี่ยค่ะได้เพ่งเล็งไว้แล้วว่าใครได้อันดับหนึ่ง
อ๋อได้ครับผม
แต่ที่จริงที่หนึ่งก็คุณมิวนะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่ลายมือเน่ามากเลย
好棒ไม่แปลกใจเลยแสดงว่าเวลาเรียนนี่ก็คือเขียนเร็วสุด
เขียนเร็วสุดครับผม
เลคเชอร์เร็วสุด
เดี๋ยวเชิญเร็วสุด เอามาอ่านทีหลังอ่านไม่ออกครับ
เดี๋ยว